วันนี้เมื่อเราเป็นสมาชิกของ BigBot นะครับเรามี BigBot AI เนี่ยเข้ามาทำงานให้กับเราเราได้อะไรบ้างครับแน่นอนที่สุดครับ สิ่งสำคัญมากๆเลย3ตลาดนี้เลยฮะเราจะเป็นเจ้าของ 3 ตลาดนี้นะครับตลาดแรกเนี่ยก็คือตลาด Big Market แต่ตัวตลาด Big Market เนี่ยคือเราอะได้สิทธิ์ในการทำ Affiliate นะครับได้สิทธิ์ในการทำ Affiliate เลยก็คือเหมือนขายสินค้าทั่วไปครับแต่อันนี้คือขาย Digital Product เลยครับตัว Big Shop ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกทุกคนเหมือนกันเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ตลาดของ Mastercard นะครับสมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการใช้บัตร Mastercard แล้วก็สร้างรายได้ 3 ตลาดนี้ก็เลยจะเป็น 3 ตลาดที่เราทุกคนเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ได้ในกรณีที่เราได้เป็น member ของ BigBot แบบนี้ฮะอย่างตัว Affiliate เองเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยแพ็กเกจรายเดือนรายปีนะครับซึ่งโปรเจกต์ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนี่คือโปรเจกต์รายเดือนเพียง 390 บาทครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นเจ้าของ BigBot AI นี้แบบ full option เหมือนกันนะครับถ้าฟรีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ full option ฟรีเนี่ยไม่ได้ทำ Affiliate ครับแต่ว่าถ้าเดือน 390 ทุกคนจะได้ทำเป็นตัวแทนเป็นนายหน้านะครับขาย BigBot ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับก็จะมีรายได้เช่นเดียวกันนะครับตัวตลาด Big Shop เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสมาชิกฟรีก็สามารถทำได้ สมาชิกรายเดือนก็จะมี full option มากขึ้นนะครับอย่างตัว Big Shop เนี่ยต่อไปตลาดทั่วประเทศเนี่ยจะมีพันธมิตรที่เกี่ยวข้องกับ BigBot เราไปใช้บริการเราจะได้ payback คืนกลับมา เช่นวันนี้คุณกินกาแฟอยู่แล้วว่าแต่บังเอิญว่ากาแฟใกล้บ้านคุณอีกร้านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสมาชิกเป็นพันธมิตรกับ BigBot คุณไปกินกาแฟที่นั่นคุณได้ payback คืนกลับมา 2%คุณเดินทางไปต่างจังหวัด คุณไปเจอรีสอร์ทคุณไปเจอร้านค้า payback 2%แต่ถ้าเกิดว่าสมาชิกของคุณที่อยู่ใน community ของคุณ คุณจะได้ 0.5%นะส่วนบัตร Mastercard เนี่ยก็จะมีรายได้เช่นเดียวกันครับ กรณีที่เราครอบครองบัตร Mastercard แล้วเนี่ยฮะเพื่อนๆของเราที่เป็น community ที่อยู่ภายใต้การแบบเรานำพาเป็นนายหน้าและเพื่อนๆมาใช้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นนะครับโอน Big Point หรือคะแนนที่เขาได้จากการทำ Affiliate นะครับจากการทำ Big Shop เนี่ยโอนเข้าบัตรเมื่อไหร่เนี่ยครับเขาจะคำนวณรายได้ให้กับเราด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราเรียกว่า Ecosystem นะครับ Ecosystem ก็คือการต่อไปก็จะมีการชำระเงินรับชำระเงินรับชำระบิลอะไรมากขึ้น ส่วนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็จะเกิดรายได้นั่นเองครับรายละเอียดครับทุกคนไปดูเพิ่มเติมนะ